มวิโร และท่านกิติชัยและ พระอาจารย์ทุกๆรูปเจ้าค่ะ วันนี้ชมพู่ตรีวิเศษ ตัวแทนคณะไทยอีสานเอ็นเตอร์เทนเมนต์และตัวแทนของพี่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ได้ ขอน้อม มุทิตานะคะสักการะนะคะ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อนะเจ้าค่ะ บทประพันธ์นี้แต่งโดยนางฟ้าพี่แจง และประพันธ์ทำนอง โดย ชมพู่คณะไทยอีสานเอ็นเตอร์เทนเมนต์ค่ะ นบน้อมอาภิวาท กาตัญญูผู้ทรงศีล ปวงขน้อยทั่วแดนดินเฝ้าทวินจิตประสงค์ อัญชลีน้อมวันทาเนื้อเสียนคาค่อยบรรจง อภิวาทก้มกราบลงสิบนิ้วตรงพระศาสดา นมัสการคุณพระธรรม ที่เลิศล้ำคำสอนมา พระธรรมคำจุลโลกา พระสัมมาตรัสรู้ พุทธโคตพุทธธรรม ได้น้อมนำคำสอนไว้ มนุษย์สัตว์เทพทั้งหลาย
นาเกเตสมันตา สัตโย ชนะสัทสหสานิ ชาลปาลิเขเต ลาคันโตสุราคันตุอิมัสมิงมงคล วานทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็น แก้วทั้ง
ได้ยินคำว่าอัคริอัครินี่คือเป็นฉายาของท่านหรือเนาะ เอ๊ะวันคล้ายวันเกิดท่านวันที่เท่าไหร่มุทิตาสักการะหลวงพ่อนะเจ้าค่ะ ค่ะสาธุสาธุค่ะเงยหน้าขึ้นมาทุกคนเลยค่ะ กราบ กราบ กราบนมัสการหลวงพ่อจำเริญเขมวิโรนะเจ้าคะ วันนี้นางฟ้าพรหมพรไพศาลพร้อมครอบครัวและคุณนิชภานะคะ หนูเหมือน หนูเหมือนเนี่ยนะเจ้าคะวันนี้บอกว่าวันเกิดของหลวงพ่อมาไม่ทัน บอกเห็นนางรำรำกันหมดแล้วเพิ่งมาก็เลยบอกว่าขอถวายเป็นปัจจัยเจ้าค่ะ จำนวนหนึ่งร้อยยูโร สาธุ สาธุ
มาทางนี้มาทางนี้
สาธุโอ้ยกุมารน้อยรับก่อนหลวงพ่อเลยลูกอ่ะถือผ้ามาให้หลวงพ่อหน่อยลูกเร็วเร็วเร็วคนเก่งถือผ้ามาเร็ว อ่า
สา
สา
ธุเอวังโหตุ
ธุ สา ธุ
เตโหตุสัพ
สาธุ
อนุโมทนา
ให้อยาก ให้พระคุณเจ้าหลวงพ่อจำเริญเขมวิโรได้กล่าว ให้พรนะคะ แล้วก็ ให้โอวาทแก่ลูกๆหลานๆนะคะ ที่ผู้เคยมาร่วมบุญร่วมกันมาตลอดเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
เป็น อีกวันหนึ่งเนาะสำหรับ วัน เขาเรียกว่า วันดีๆวันดีๆมันอาจจะไม่มีทุกวันถ้าว่าอย่างนั้นใช่ วันดีๆอาจจะไม่มีทุกวัน แต่ขอให้พวกเราทำทุกวันให้เป็นวันดีๆ
สาธุ
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันดี ทำให้ดีก็เลยเป็นวันดี เมื่อเราทำดีทุกวันก็จะเป็นวันดี วันไหนที่เราทำไม่ดีวันนั้นก็จะเป็นวันไม่ดี
ต้องทำดีทุกวัน
ทำคิดดีพูดดีทำดีทุกวันมันกลายเป็นวันวันนั้นก็จะเป็นวันดี
วันดี
นะวันนี้เป็นวันดีก็ขอให้ มีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นในชีวิตในชีวิต ของคุณย่าคุณโยเหมือนที่เกิดขึ้นในชีวิตอาตมาภาพ อะไรที่เป็นสิ่งดี อะไรที่เป็นความดี อะไรที่นำให้ถึงซึ่งความสุขขอ สิ่งนั้นๆนะขอสิ่งนั้นๆจงบังเกิดมี จงบังเกิดขึ้น
วางไว้นั่นก่อนวางไว้นั่นก่อน
แก่ คณะนางฟ้า ไทยอิสานเอ็นเตอร์เทนเมนต์คุณโยมชมพู่คุณโยมพรและคณะวันนี้ ให้ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนา ทุกประการเทอญ
สาธุ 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 วันนี้พวกเราทั้งหลายน้อม กราบขอ มุทิตาสักการะ ในวันคล้ายวันเกิดของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อจำเริญเขมวิโรด้วยดอกไม้สีชมพูเจ้าค่ะ คนต่อมือกันมาเลยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ
อิจฉิตังปัตถิตังตุยหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภาวะอภิวาทานาสิลิสะนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง
สา
สา
ธุ
สา
สาธุ สาธุ ทุกท่านกราบลงงามๆนะคะหนึ่งสองสาม กราบ คือติดกันแล้ว ติดกัน
ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของทุกๆคนนะเจ้าค่ะ
สา
ไปนานๆ
ธุ